Santa Cruz del Islote เป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่อย่างโดดเด่น กลางผืนน้ำทะเลใสดุจคริสตัลของทะเลแคริบเบียน นอกชายฝั่งของแคว้นโบลิวาทางตอนเหนือของประเทศโคลอมเบีย ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หมื่นสองพัน ตารางเมตร หรือมีขนาดประมาณสนามฟุตบอลสองสนาม แต่กลับมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นถึงเกือบ เก้าร้อย คน ซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าเกาะแมนฮัตตันในมหานครนิวยอร์กถึง สี่ เท่า ย้อนกลับไปเมื่อราว หนึ่งร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว ในช่วงทศวรรษที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เกาะแห่งนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ และยังมีขนาดเล็กกว่าปัจจุบันมาก โดยมันเป็นเพียงเกาะห่างไกลที่มีขนาดเล็กกว่าสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม ที่ชาวประมงมักจะมาอาศัยพักเหนื่อย หรือหลบภัยในช่วงที่เกิดพายุเท่านั้น เนื่องจากเกาะ Santa Cruz del Islote ไม่มีชายหาดและถูกล้อมรอบไปด้วยปะการัง แตกต่างจากเกาะใกล้เคียงที่รายล้อมไปด้วยป่าชายเลนทำให้เกาะแห่งนี้ไม่มียุง และยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลามากมาย ดึงดูดให้ผู้คนเริ่มย้ายมาตั้งถิ่นฐานบนเกาะ